โอ้ลีลากัดสันหั่นหมู รอท่าหมูก่อนบ่นะซื้อหมูร้อยหมูแดดเดียวบ่
แดดเดียว
115 บาทพี่น้องเอ้ย มีร้านถูกร้านแพงเนาะ เบิ่งลีลาการหั่นพี่น้อง โอ้ไปใช้นี่ครับ
ตลาดครับตลาดตลาด
ตลาดดีกว่าพี่น้องเออมาเดินตลาดนะพี่น้องเอ้ย
เก่าพี่น้องเก่า
เก่า เดี๋ยวนี้มีตลาดใหญ่วันนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะไปเดินตลาด โอ้ไปทำกันซี่นมนะ โอ้บรรยากาศดีนะพี่น้อง บรรยากาศดีดี สะพานลอยเหมือนเดิมพี่น้อง อากาศยามเย็นๆ บ่รอรถแท็กซี่พี่น้องรถสองแถวบ่มาเทื่อมื้อนี้ค่ำแล้ว
มา
เอาเรียกเรียกเรียก
อะไรไป
เรียกได้ไหม
ไม่ต้องแถวมา
ฮะ ขอสองแถวมา สองแถวก็ได้จ้ะ เริ่มฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ฮอดตลาดนะคนหลายหลาย 5 โมงแลงนะ คนโคตรเยอะ วันนี้วันอาทิตย์นะพี่น้องคนหลายหลายตลาดเวอร์มาร์เก็ต ซื้อเนื้อก่อนพี่น้อง 150เมื่อลาบ
เอาเงินทุกอย่างไหมคะหรือว่าแต่เนื้อ
เอาเนื้อเยอะหน่อยครับ เงินแล้วนับเงินแล้วโอ้โห 200แล้ว ไอ้เครื่องในเลยเครื่องในเลย ก็มีสกงสแกนเนี่ยพี่น้องเลยพูดนะ ทันไหมทันไหมโอ้ ตลาดใหญ่พี่น้องคนหลายหลาย จักสิกินหยังแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ปลาก็มีปลาสดๆ ปลาดุก
แต่ปลาก็มีแต่ มาแต่ไหนครับ
เอา
ข้าวเดียวเบิดแล้ว
เอาเหมาปลาเนาะพี่น้องเหมาปลาร้านนี่
พี่น้อง
สามโต
300 400แล้วเนี่ย
เหมาปลาแล้วพี่น้องพูดเหมาปลา
คนมันรวยอ่ะคนมันรวย
โอ้ มาค่ำมาเลยพี่น้องของเริ่มเบิดละ
ก็อาจจะรถติดนิดนึงแต่ว่า
คนหลายหลายพี่น้อง
จะโล่งๆ
มีคอนเสิร์ตร้องเพลงสด
ถ้าเกิดอยากมาสะดวกนี่
คนหลายแฮงยามมื้อแลงครับ เออเรียบร้อยแล้ว
นายสองแถวมาชุมนายยังมามาไหน
แถวมานี่
สองแถวมาแล้วพี่น้องไอ้บ้านรอรถ
แต่ได้มันจะยากนะบ่ไหนกลับมา
ก็จะท่าเขาก่อน รอรถพี่น้องรอรถบาดโอ้ได้อะไรมาวะเนี่ยโอ
เยอะแยะเลย้อ่ะ
ตายแล้ว
อยากจะพูดเลย
พ่อบ้านใจกล้าแล้วเนี่ย
ซ้อนๆกันดีกว่ามันเยอะอย่างเงี้ย
นั่งรถสองแถว หน้า CJ มอพี่น้องเลย ห้างใหญ่เนาะ แต่ไม่ได้เข้าไปหรอกมันนะ ไอ้ถ้าเบ้าโน่เพิ่น กดเงินก่อน นี่คนลาวกดเงินเนาะพี่น้องเนาะ คนลาวกดเงินตู้ ATM ไทยแล้วพี่น้องเนาะ บ่าวนุกดเงินแล้วน่ะ มาให้ตลาดแล้วพี่น้องไอ้บ้าน เดินทางมา เหน็ดเหนื่อยแล้วบ่ มาค่ำโพดวันอาทิตย์คนหลายหลาย วันนี้มากันสี่หนุ่มเนาะเนาะ แรงงานลาวในไทยเหรอ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลยนะเธอ ซื้อ กับข้าวกับน้ำตุนไว้พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ ไว้กินเป็นอาทิตย์พุ้นละ เพราะว่าเฮาไปซื้ออยู่ตลาดใหญ่เนี่ยมันก็ ของมันก็ถูกลงแล้วพี่น้อง ของมันก็ถูกลง เราก็ซื้อมาตุนไว้ กินเป็นอาทิตย์พุ้นละพี่น้อง เกิดชาวแรงงานเนาะพี่น้องเนาะ แรงงานลาวในไทย โอ้ เมื่อยพี่น้องเมื่อย มาตลาดค่ำแล้วมื้อนี้มาค่ำแล้ว ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามรับชมบ่ต้องบ่ละ สำบายดีสวัสดีครับ